สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ บ้านเกิดพญาพิชัยดาบหักนะครับ ที่อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็จะ ได้ไป ไหว้สักการะอนุสาวรีย์ ของท่านครับ นี่ก็เป็นบริเวณที่เราเห็นนะครับ พระยาพิชัยดาบหักเนี่ยฮะจุดบ้านเกิด ของท่านที่เขาสันนิษฐานกันนะครับ แล้วก็ ด้านนู้นก็จะมีบ้านที่สร้างเป็น เหมือนกับบ้านทรงไทยแล้วก็พิพิธภัณฑ์ฮะ ท่านองค์นี้แหละครับที่ได้เคียง บ่าเคียงไหล่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในการกู้ชาติครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ท่านกันครับ